I need you to defend this objective.
พาให้ตัวเลข
ใครขึ้นเอนี่
LV
เห็นละสองคัน
มาแล้วมาแล้ว ไม่มีใครขึ้นอีก
ไม่ใครขึ้นเออ่ะ
อยากเล่นอันนี้ ดูเท้า
โอ้ครับ โอ้โหแม่งนะอาไม่บอกพี่หรอว่าพวกกำลังมา พี่ ก็กดชาร์จรอ จะได้รออยู่แล้ว
ผมได้
มาเยอะมาก
ระเบิด
โอ้โหเยอะจัดเยอะจัด โอ้หลังเข้าว่ะหลังเข้าหลังเข้า หลังเข้าสองคน เข้ามาแล้วคน
ตัวนึงอีกตัวนึง
ตรงไหนอะ
วิ่งกลับไปแล้ว นี่มันยิงผม
เอาดู ไม่มีคนมาทางซ้าย
ข้างล่าง
จะ ข้างล่างทางนี้ไม่มีคน
อยู่ฝั่ง ตรงข้ามฝั่งตรงข้าม
โอ้โหแม่งสแกนทีอื้อเลย
Hostile airplane south of your current position. Objective Charlie has just been neutralized.
โอ้ ไอ้เหี้ย
ตายอยู่ไหนเอาตายไกลยัง ทันหรอก
มันอยู่บนตึกกันทั้งนั้นเลย
This is to inform you Objective Echo is neutralized.
อยู่บนตึกกัน
ขึ้นไปยิงมันไหมล่ะ
ฮะ โอ้หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
Missile away. Impact seconds away.
มันลงแล้วเอ้ยมี LV มาคัน
Enemy soldier west of where you currently are.
ระวัง sniper จากตรงไหนก็ไม่รู้ sniper โอ้ไม่เซิร์ฟเวอร์มัน lag วะ
เซิร์ฟนี้ไม่เคยแหละ แต่เฉพาะดาบ เป็นประจำมันรู้อยู่ เซิร์ฟปรับปรุงเซิร์ฟเนี่ย
เนี่ยมันขึ้นสีส้มเลยเนี่ยเซิร์ฟเวอร์ มาแล้วเข้ามาแล้ว เนี่ยโคตร lag เลย ไอ้สักใครเล่น commander มึงไม่ทิ้งระเบิดแล้ว อามี LAV ป่ะ เราสองคนแม่งเล่นหมอเลย จะเอาปืนไปยิงก็กระไรอยู่
แหลกได้ตอนนี้ โอ้เพียบเลยข้างบน
อยู่บนตึก ต้องให้นี่เคลียร์ให้อ่ะ
ขึ้นไปไหม
ต้องให้มันทิ้งเจแดมอ่ะ
ขึ้นไปดูไหม
ใครขับอยู่อ่ะ
มันยังมาถึงเราเนี่ยขึ้นไปดูไหม
เออ ไปแม่งอยู่ไม่ได้ละ ไปทางอื่นดีกว่าเรา
อ๋อ ดับเบิล
อาร์มสอยฮออาร์มสอยลิตเติ้ลเบิร์ด โหเรือทางขวา
มันเริ่มสแกนอยู่นี่หว่าตรงนี้ ไม่ได้ ไม่ตายอ่ะเจ็บแล้วเจ็บ ตัวขวา ตัวขวาเจ็บแล้ว
เยอะโคตร พอมาว่ะ อย่านะกูยิงหอได้นะอาร์มเอาอาร์มตายเนี่ย อาร์ม
คนอยู่บนตึก สอง ขวามือ
เออเยอะจัด มันอยู่ในตึกอ่ะ ถ้าพี่วิ่งลงน้ำมันก็เห็นเรา ต้องให้ LV เข้าไปก่อน แจ๋วอาร์มใต้พานมีไหมมีคนอ่ะ คนขอ
นะ
ในตึก
กำลังยิงจะตายแล้ว
มีคนในตึกชั้นสอง
แต่ขวาเนี่ย อย่างนี้งั้น
ชั้นบนชั้นบนชั้นบนสุด มีอะ
สปอนกำลังวิ่งเข้า
แจ๋ว อาร์มไอ้เหี้ย LV เราล่วงว่ะ
สปอน
อู้อู้อู้ป่าป่าอู้อู้ฝั่งนู้น
ยิงใหญ่เลย
UMP ไอเอ็ดมาแล้วอาร์มวิ่งฮะ วิ่งพวกหน้าประตู อาร์มไหนมีชั้นสองคนนะ
วิ่งหนีก่อน <laughs>
เด เอาตัวรอดเป็นยอดเด เอ้ยเราไปนี่กัน
ดำน้ำหนีเลยไปขึ้นอีกฝั่งนึงอ่ะ
เออ
ไปลอยพวกบนเขา
โอ้หลังเข้าว่ะ
ตามมายิงตามมายิงอีก
โอ้ไม่ได้อ่ะ เหี้ยเราได้ใช้ได้แต่ปืนพกอ่ะ ไม่ไหววะ บอกมีใครส่งก็ขึ้น
ข้างบนได้มั้งมีอะไรเราขึ้น
มีใครส่งพี่ขึ้นชั้นสองอะไรวะ โอ้โหเหี้ย LV แม่งยิงตูด เอ้ยไอ้นี่เราโดน ดีเราโดน
ไหนวะ
ไม่รู้ดิ แต่ซอกนั้นมะ ซอกซ้ายอะ มีไหม หลังเรือพังอะ หลังเรือพังก็ยึดได้อะ หรืออยู่บนเรือก็ยึดได้อีก เสียเปรียบนะเราดำน้ำเราว่ายน้ำอยู่ ไม่มีเว้ย บนเรือพังเหรอ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วข้างหน้าเรา
โอ้แม่ง
หลายคู่เลย
เออ เอาเราก็ขี่
ขี่ตะกี้มา
เราขี่ไอ้คนที่ฆ่าอาร์มใช่เหรอ คนที่ฆ่าเราตรงนู้นไง ตรงฐานเออะ ไปไหนไปไหน
เฮ้ยเห็นมีทีวีเมื่อกี้นิดเดียว
ไอ้เหี้ยเคมีทีวีด้วยไอ้สัตว์ อ้อมกันอ้อมกัน
เรือ
บีมันมี LAV อ่ะเราไปไม่ได้อีกอ่ะ
แถวเจ็ดประโดด
เอาไงดีอะจะไปปะล่ะ
ไม่เอลวีอยู่บีไอ
เอออาร์มีซีโฟปะล่ะแปะโตดแม่ง แต่ใครเอา artillery ไปดำน้ำ
มี LV ของเรา B อ่ะจุด B เลย
เอ้ยแต่มี LAV เราอยู่นะ
ใช่ครับ
นี่เอานะเอานี่ยิง นี่ LAV อยู่บนนู้นน่ะ
Enemy sniper
นู่นน่ะเขายิงอยู่นะ
your current position.
โอ้ยิงใหญ่
โอ้ sniper อย่างไง
บนตึกบนตึก เอตึกเอ
Слушайте, все слушайте меня. South of your
ไอ้บนภูเขามีคน
เขามีด้วย
There's enemy helicopter. Objective Bravo is neutralized. Objective Bravo is neutralized.
โอ้มีคนยิงเราอยู่อะ
มันยังเห็นเราอยู่อ่ะ
I have eyes on enemy helicopter south of your position. Be advised.
ไอ้อาร์มมาคนละมุมตึกมุมตึก นู่นวิ่งฝั่งนู้น
เดี๋ยวไปยิงบนเขาไว้
ขึ้นเขาเลยขึ้นเขา
สปอตละสองตัว
ขึ้นทางไหนได้เนี่ย นี่ขึ้นได้ปะ ได้ไหม อ้อมก่อนอ้อม
เก็บแล้ว ตัวนึง
LV มา LV มา LV มา
เห็นผมด้วย
อาร์มมาแล้ววะ อาร์มทีโฟอาร์มทีโฟ
โดนเหยียบ
เหี้ย วิ่งหนีพูดภูเขาแล้วกัน บอกอะไรให้เตรียมบอกอะไรให้เตรียมทีโฟไว้
เบียด นิดเดียวอ่ะ นิดเดียวอ่ะเมื่อกี้ จะเบียดผมแล้ว
ไอ้หนุ่ม เฮ้ยหลังเข้าบานเลยวะ
LV มันยังไม่พังเลยไอ้คันนี้
ที่ฐาน A อ่ะที่ฐาน A ก็มีคน
We've just neutralized objective Delta.
เอ้าขโมย LV ได้ด้วยเหรอ
I have eyes on hostile helicopter
กูอ่อนลงมาวันนี้อาร์
where you are. Job complete.
มยิงมันอาร์มยิงมัน อาร์มยิงมันเหลือคน
คนหนึ่งอะเมื่อกี้ฝั่งทางซ้าย
จะบุกอาร์มข้างหลัง
ข้างหลัง
เครื่องบินหมุนเลยว่ะ
เอามาโดนอีก
เอ้ยขโมยดิ เอ้ยยังขับอยู่วะ
มันเร็วเว้ยนี่
เฮ้ยข้างหลังคนอีกคน อีกคน
ตายตายข้างหลัง มัน
เอาลูกสุดเลยดิ
แต่ในความ นั่น
โอ้โอ้มาแล้วมาแล้ว เรียกเพื่อนกัน เอาไอ้เหี้ยมันชุบไม่ติดอีก เอาชุบไม่ติดอีกเอา ไอพี่วิ่งไปข้ามนี้
พอข้างหลัง
หมันไส้แล้วไอ้สัตว์เอ้ย มึงไม่มากูไปเอง
เกมก็พี่
โอ้หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า อามเกิดไม่ทันวะ
บนนี้นะ
ไอ้เหี้ยบนเทือกเขาบานเลยโอ้โดนหอแล้วมันละกู
ทีมเราไปไหนมาแล้ว
อะแล้วไวเบดไปไหนเนี่ย ออกไปแล้วมั้งเนี่ยไวเบดเนี่ย อ้าวเฮ้ยแล้วหมายทีมเราโดนยึดหมดเลยวะอาม
รายการ
ไอ้เหี้ยเล่ก็อยู่ดีๆ เอาไปอีเลย
มันยิงมัน ตายวะเนี่ยตายวะเนี่ย ลงดีกว่า
เอาเหี้ย มันไปอยู่ไหนวะเอาบนเทือกเขา โอ้ยเจ็บว่ะเจ็บว่ะเหลือ12เอง
คุณพอแล้ว ข้างหลัง
เข้าบ้าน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  หาที่หลบภัย บนเทือกเขามีอยู่
โอ้สันใน
หายละ
ที่มา
ตรงไหนวะเนี่ย ไอ้ชุบไม่ได้มึงนอนในน้ำอ่ะ น่าสงสารชุบมาจมน้ำอีก
พอแล้ว
ไอ้ฮัสซา หมออยู่ตรงนี้เอง
มานี่มานี่พี่มานี่
ตรงไหนอะ
ไปรับเดี๋ยวไปรับ เนี่ยข้างหลังเนี่ย
เออ เออเอา <laughs> กินที่คอดาเมจ บินนู่นเลยบินไปนั่นแหละหลังภูเขาเลย
บอก
จะไปไหนเนี่ย
จะไปบนตึกเนี่ย
ไปบนตึกเหรอ เอาจริงเลย
จริง ไปบนตึกเราเลยเราอะ
ไปยังไม่พ้นตึกเลยโดนล็อกแล้ว นั่นไงนั่นไง ต้องไปไต่ขึ้น ข้างบนมันเว้ยไม่ใช่อย่างสมมติว่าเราไปถึงตึกมันอย่างเงี้ยเราก็ค่อยบินขึ้นไปไงบินขึ้นนั่นดิ่งขึ้นไปอะ ไอ้เหี้ยนี่ยิงกูหลายรอบแล้ว สวัสดีโอ้ ไอ้เหี้ยเอ้ยโดนเวลหนึ่งยิง โคตรเสียสถาบันเลย
โอ้คอมพิวเตอร์สแกนนี่หว่าตรงนี้
ง่วงเฉย
คอมพิวเตอร์เราไม่ได้เรื่องคอมพิวเตอร์สแกน
เชิญยืนในตึกอ่ะ
ฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้ามมีขึ้นมาแล้ว
โอ้โหแม่งเยอะจังวะ ไอ้เหี้ยระเบิดไม่พ้น ปาระเบิดไม่พ้นตัวเอง โอ้ตาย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  เอ้ยเรากู้ฐานกลางคืนได้ไหม แต่ถ้าเราไปอยู่ริมเขาเราก็จะโดนยึดเหมือนเดิม
ตายเว้ยนั่นเลย ตายนั่นน่ะ
เอ้ยข้างหลังมีคน
คือ ผมยิงตั้งนานเลยตัวนั้นน่ะ
<laughs> มันเหลืออยู่แค่สี่มั้ง เอ้ยอาร์มเต็มเลยวะข้างหน้าคนอาร์ม
ขึ้นไปข้างบนแล้ว
ขึ้นชั้นสองไปแล้ว
ชั้นสอง ตายไหมเนี่ยวันนี้
ไอ้เชี่ยทำไมมันไอ้นี่จังวะ อาร์มต้องเปลี่ยนห้องแล้ววะดูจาก มันโคตรหน่วงอ่ะมันไม่ปิงไม่อะไรหรอกแต่เซิร์ฟเวอร์มันหน่วงสัตว์ เอาตาย
เดี๋ยวไว้จบเกมนี้ก่อน
โดดชูไม่ถึงเลย
Be advised, I have eyes on a hostile helicopter south of your position.
อะไรอ่ะเนี่ย ไอเคแม่งเล่นไม่ได้อ่ะ เออเต็มเดียวอาร์มรีบอ่ะอาร์มรีบเปิดตัว เอาไอ้เหี้ยไม่รอดลงเหนือตึกอีก
โคตรแหลกเลย โอ้
แถวนี้มีคนอะแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหนบ้าง เนี่ย กดไปหมดแม็กอะแต่ไม่รู้ กดไปแบบ หมดจัดอะหมดแล้วอะ เออพี่ขอ โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เอล เอลวี
เอามาอีกว่าเรือว่ะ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  เรือเล็กเรือเล็กเรือเล็ก
ไปเลยนะ
เรือยังไม่เต็มเลย
พอ
พอยังพอยังพอไหม พอแล้วไป อยู่ไม่ได้แล้ว
ก็ยิงเลยเราก็ยิงไม่โดนเรา
โอ้ เรียบร้อยโดน Little Bird อีกไอสัตว์
โอ้โห
เอ้ย ดีเราโดนเฉย เอามาเคลียร์ดีกัน โอ้เอสิมันเล่นดีอ่ะ
มันคงไม่แหลกเล่นได้
ไม่เลย เออเห็นอาร์มเล่นอยู่อ่ะ ไม่เล่นอ่ะ
สู้ยากสู้กับ F35
โอ้ข้างในเรือในเรือ
แล้ว
ลงแล้ว
Well done. We neutralized objective Delta.
สมมติ checkpoint อยู่ทางนี้เยอะ
Objective Delta is now under our control.
ไอ้เฮียดีรถแม่งไม่ไหลมาทับพี่ <laughs> แม่งค่อยๆไหลมาเรื่อยๆ เห็นดูในคลิปแม่งโดนกันประจำอ่ะ ที่แม่งลงจากรถแล้วแม่งรถไหลมาโดนจริงอะ มาตามแรงโน้มถ่วง ไอ้ที่ sniper วิ่งผ่าน ตึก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 
พออยู่ใกล้ๆเลย
อามทางขวาเพียบเลยทางขวาเพียบเลย
Objective Charlie
ขึ้นชั้นสองฮะ
Внимание, внимание!
ตายเรียกกันนะ ทางขวาขวา
I need to attack this objective.
ข้างหลังอาม
Say again, a missile launch.
เฮ้ยระวังตึกถล่มเลย
Defend this objective.
LAV มา
โอ้เอลวีมา ไปดีกว่า ไม่มีใครขับ artillery เลยไหม อาร์มเนี่ย มาวะ LV มาวะ เฮ้ยอาร์มแปะกันจริงเหรอ
เผื่อมันเข้ามา
มีใครยิงอ่ะ ใครยิงเข้ามา
เก็บกลับเก็บกลับ
LV
ผมไม่ไปไหนแล้วผมอยู่นี่ดีกว่าเข้าธงดีกว่า มันแหลกอยู่ข้างนอก
LV อยู่ทางเนี้ย โหมีทั้งสองทางเหรอ
ยิงมันดีกว่า
ไอ้ทางนี้บึ้มแล้ว
ปอด
โอ้โหแม่งเลยออกมาไม่ดูขวา เรียบร้อย เจอเซก้า
จบไปเนี่ยก็จบแล้ว
อยู่บนตึกอยู่
ขึ้นไปไหมล่ะขึ้นลิฟต์ไปเลยแล้ว เอ
เออ
ไอ้ commander มันสแกนอยู่เนี่ยรู้เลย
ต้องให้เอามาเดินสแกนไปเรื่อยๆมันต้องกันซีอยู่แล้วล่ะ เพราะว่าไม่งั้นมันจะใช้ missile ไม่ได้ไง โอ้ เฮีย LV เข้ามาว่ะอาม
ปลาอย่างเอ้า
ยังไม่ยิงโคตรยาก ใส่ไปตั้งนานสุดท้ายยังไม่พ้นกำแพงเลย นั่นไง นั่นไง แม่งเป็นคนด่า fuck server lag อ้าวตายเหรอ
คนไทย คนไทยไม่ใช่เหรอ
เออ กลับดีกันเดี๋ยว ไอ้เรือแม่งหมุนติ้ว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 เลย เฮ้ยข้างในมันตายได้ไง
คน
มันก็ล่วงแล้วนะ
นู่น
เอาเรือหมุนเนี้ย ควงเนี่ย โอ้โอ้โอ้ซ้าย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  ทำไม AN เขาเล่นกันแรงอย่างวะพี่เล่นไม่แรงเลย
พี่เล่นแบบไหนอ่ะ
มันนิ่งมากเลยนะ AN เนี่ย
เวลา พี่เล่นปรับกระสุนแบบไหนอ่ะเล่น ธรรมดา
ฮะ
ปรับเอปรับให้มันออกสองลูกเลย
อ๋อ แต่รู้สึกว่ามันนิ่งมากนะ AN เนี่ย
แต่บีเ
ระยะไกลๆนี่แบบโคตรแรง
อ็นพี่ต้องปรับแบบสองลูก
เออ
ยิงมันมากเลย
เอายังไงไงแต้มมันไม่ลดเลยวะ เรือแม่งบินถอย พอแม่งบินถอยหลังกันได้อะแบบ
สี่แล้ว
เราต้องฆ่า แต้มหมด เอาเดี๋ยวมีคนโดดลงมาทางขวา
จบออก
จบแล้วที ไปไหมย้ายไหม มันเป็นอะไรมันแหลกอ่ะ